อืมแล้วเลี้ยงมานานกี่ปีแล้ว
เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงนี่ค่ะ
อ๋อนี่คือ
โอ้สองร้อยยี่สิบก็คือสองหมื่นสองนะครับ
อื
โอ้โห
ม
เห็นไหม
ลงทางนี้เลยใช่ไหม
อ่ะวางขอโทษวางหัวนะคะบ้านยายมัน
จ้ะ
ไม่ใช่
ต่ำ
จ้ะ
คำนวณใหม่ดิ
ฮะ
หนึ่งหนึ่งขันเนี่ยมันสองหมื่นตัวนะคุณ
ไม่ใช่ราคาครับ
อ๋อราคาใช่ไหม
ถูก
ราคาที่ซื้อกันมาขันละร้อยบาทเนี่ยนะอ๋อ
ถูก
อ่าอ่า
ไข่ใช่ไหม
ใช่ซื้อไข่มาสองหมื่นสองพันบาท
อืม
แต่เดี๋ยวลองไข่เองค่ะ
อ๋อ
อ่า
ลองไข่ของ
ไข่เองก็ดูต้นทุนก็ไม่ใช่แล้ว
กี่ขันนะยายกี่ขันนะ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบขันขันละสองหมื่น
สวัสดีครับคุณพี่
สี่ล้านสี่แสนอ๋อนี่ไง
นี่ค่ะของยาย
ครับท่านผู้ชมครับเราได้เดินทางนะครับห่างจากบ้านพี่ไพบูลย์นะก็คือระยะทางประมาณเท่าไหร่นะท่านดร
ประมาณครึ่งกิโลกิโล
ห้าร้อย ห้าร้อยเมตรนะ
<laughs> ประมาณนั้น
เดินมาสบายๆนะ
ครับ
ก็เป็นบ่อที่เลี้ยงจิ้งหรีดของคุณยายบุญส่ง
คุณยายบุญส่งครับ
นะครับซึ่งคุณยายบุญส่งเนี่ยวันนี้ก็รับมอบผลิตภัณฑ์โกฟีดมาจากพี่ไพบูลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละจะมาช่วยนะฮะการเลี้ยงจิ้งหรีดของคุณคุณคุณยายบุญส่งนะ
ใหญ่อ่า
ครับ
คำถามถามว่าคุณยายบุญส่งเลี้ยงมาวันนี้นะที่เลี้ยงนี่นะได้กี่วันแล้ว
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
สิบห้าวันอืม
นะ
ซึ่งต่างกับของบ่อของพี่ไพบูลย์นะเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับ สิบสี่วัน
สิบสี่วัน
สิบสี่สิบห้าอันนี้แสดงว่าอายุแก่กว่าหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
เรามาดูซิว่าจิ้งหรีดนะสิบห้าวันเนี่ย
<laughs> ครับ
ที่ยังไม่ได้เอาโกรฟีดไปช่วยเนี่ย
อืม
จะมีลักษณะอย่างไรนะเดี๋ยวต้องให้คุณครูส้มช่วย
ครับ
เออ
วินิจฉัยด้วยนะ
อ่า
ว่าสิ่งที่เห็นกับตาเนี่ยมันเป็นอย่างไรอ่ะ
ครับ
อธิบายเลยครับอ่ะ
นะ
อ่า
อายุมากกว่านะเอาคุณ
อืม
บ้าบอก
ส้มเนี่ยคุณส้มนี่อาจจะคุณยายอาจจะบอกว่าเออไม่ต่างกันแต่คุณส้มเห็นว่าต่างกันไหม
อืม เออ
อืม
เออเออ
สำหรับหนูอะเหรอคะ
อ่าอ่าดูสิ
เอาให้ชัดๆต่างไหม
สำหรับหนูคิดว่าสิบสี่วันมันจะต่างกว่ากันหน่อย
อ่ะมันจะดี
หน่อย
ครับ
กว่าไหม
นิดเดียวมันจะดีกว่าความแข็งแรงเขาจะแข็งแรงกว่า
อ่า
อืม
นะ
ใช่เดี๋ยวเรามา
ดูแล้วความแข็งแรงความร่าเริงเนี่ยรู้สึกว่า จิ้งหรีดสิบสี่วันที่มี โกรฟีดช่วยเนี่ย
ค่ะ
จะดูแลจะคึกคักแข็งแรง
ค่ะ
และเมื่อกี้บอกว่าอะไรมีการลอกคราบแล้วมีอะไรนะ
ค่ะมีการลอกคราบเพื่อที่จะผลัดปีกอะค่ะ
อ่ะมีแล้วยัง
อันนี้ลอกยังเนี่ย
อันนี้ยังค่ะ
โอ้เหรอ
เห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
นี่ความแตกต่างชัดเจนนะจากสิบสี่วันมีโกรฟีดลอกคราบไปแล้ว
อืม
แต่ว่านี่สิบห้าวันไม่ได้ใช้โกรฟีดยังไม่ลอกคราบอ่ะที่ถูกต้องไหมคุณยาย
ยังไม่ลอกคราบค่ะ
อ่า
อ่ายอมรับนะยอมรับสารภาพนะเมื่อกี้บอกว่าไม่ต่างกันนะอ่า
ไม่ได้ดู
อ่ะอ่ะคุยต่อ
วันนี้วันละที
ตอนนี้ว่า
อ่า
อืม
บ่อเนี้ยยังไม่ได้ใช้โกฟีดนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องมูลเรื่อง
กลิ่น
เออใช่
ฉี่ของ
อืม
เออใช่
จิ้งหรีด
อืม
อืม
แต่หลังจากที่ยังกระบอกผมที่ใช้แล้วเนี่ย
มีกลิ่น
จะหมดปัญหาเรื่องกลิ่นเลยเรื่องเรื่องฉี่จิ้งหรีดเรื่องมูลอะไรพวกนี้
อืม
จะตัดปัญหาเรื่องกลิ่นไปเลย
ครับอ่ะ
แต่อันนี้จะสังเกตง่ายๆดรจะเห็นว่ามีกลิ่น
มันจะมีกลิ่นขึ้นมา
เราลงมาเนี่ยจะมีกลิ่นเลย
อืมใช่
มีกลิ่น
ใช่ครับ
จะมีกลิ่นมี
ก็เห็นชัดเจนอีกข้อหนึ่งนะท่านดร
แอมโมเนียขึ้น
ว่ากลิ่นเนี่ยก็เป็นอุปสรรคเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ว่าถ้ามีโกรฟีดไปเป็นส่วนช่วยในการผสมอาหารแล้วนี่คุณพี่บนยืนยันว่า
อืม ครับ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอ่ะก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปครับเชิญนะครับ
นะฮะไม่มีกลิ่น ครับ อ่าฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูกันใหม่ ยังไม่ลอกคราบนะยายนะ
เดี๋ยวกล้องมาซูมดูให้ให้เห็นในฝ่ามือของครูส้มดิ
ยังไม่ลอกคราบนะ
ว่า ยังไม่ลอกคราบเป็นอย่างไรนะอายุสิบห้าวันเนี่ยนะอ่ะมาดูเลยฮะอ่ะดู
อืม อืม
ดูดิดูดิ
ชัดๆเลย อ่ะ
เห็นว่า <laughs>
อืม
อ่ะคุณครูส้มอธิบายที่คือยังไง
อันนี้เขายังไม่ลอกคราบค่ะ ยังไม่มีการลอกคราบเกิดขึ้น
อ่ะ
เราดูได้ไงฮะ
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังเขายังเหมือนกับเด็กน้อยแบเบาะอยู่อะ
อื
ถ้าถ้ามันลอกไปแล้วมันจะมีสีขาวๆขุยๆขึ้นมา
ม
นี่คือผู้ชำนาญการได้
อืม
แล้วก็
บอกไว้
อืม
ถ้าถามว่าตัวลักษณะสีตัวเขาเขาจะไม่มีความมันเงา
นะครับ อืม
อืม
แต่ถ้าระดับของ
ไปไหน
สิบสี่วันเขาจะมีความมันเงา
นี่ท่านดร
ของตัวอยู่บน
ครับ
ความแตกต่างนี่สัมผัสได้ด้วยสายตา
ตัวเขา
ครับ
และก็สิ่งที่เป็นประสบการณ์ของแต่ละท่านที่เลี้ยงจิ้งหรีดมา
อืม อืม
ต่างบอกว่าสิ่งที่ต่างเนี่ยก็มีหลายข้อแล้วนะ
อืมอืม
อ่ะ
ครับ
ทีนี้ฮะคุณยายครับคุณยายพอจะทราบไหมว่าวิธีการจากนี้ไปเนี่ย จะนำโกฟีดเนี่ยไปใช้ ในส่วนที่เป็นฟาร์มจิ้งหรีดของอ่าคุณยายบุญส่งเนี่ย ได้รับทราบมาก่อนหน้าไหมว่าจะเอาไปใช้อย่างไร
เห็น
บอกกันแล้วใช่ไหมใช้อย่างไรครับ
นะ บอกกันแล้ว
วิธีการจะไปใช้ใช้อย่างไร
ยายยามาใช้ยังไง เนี่ย
อ๋อผสมน้ำ
อ่าหนึ่งผสมน้ำอ่ะ
อืมผสมน้ำหนึ่งแล้วอืม
ผสมอาหารค่ะ
ผสมอาหารอ่ะผสมอัตราเท่าไหร่พอจำได้ไหม
อืม
ช้อนกาแฟเล็กๆมั้ง
อืม
ใช่ปะ
หนึ่งต่อสามร้อย
หนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสามร้อยอ่าช้อนกาแฟเล็กๆต่ออาหารประมาณสองสองกิโลใช่
อืม
สองกิโล
ไหมวันนั้น
เออ
ค่ะ
อ่าวันนั้นเราคำนวณแล้วนะ
อืมอืม
เออใช่
เออลืมถามยายนะยายมีสองบ่อ
ค่ะ
แล้วยายบอกว่าลงไปสองร้อยยี่สิบขัน
อืม
วันหนึ่งนะนะยายให้อาหารกี่มื้อจิ้งหรีดเนี่ย
อ่า สองมื้อค่ะเช้ากับ
สองมื้อนะ
สองมื้อ
เย็นค่ะ
รวมกันแล้วเนี่ยสองมื้อเนี่ยเป็นน้ำหนักวันละกี่กิโลอาหาร
อืม
ครึ่งกระสอบอ่ะ
ครึ่งกระสอบนี่กระสอบเรามี
สิบห้าโล
ต่อเออ
ครึ่งกระสอบ
สิบห้า
อ่า
มีเท่าไหร่
กิโล
ครึ่ง
สามสิบ
อ่า
อ่า
สามสิบ
สามสิบ
ครึ่ง
กิโลครึ่งกระสอบ
ครึ่งหนึ่งก็สิบห้า
กินจุอ่าตอน
นะ
อืม
นี้กินจุหน่อย
อ่ะทีนี้ยายครับ
อืม
คุณพี่ไพบูลย์บอกว่าถ้าให้อาหารผสมโกฟีดแล้วนะ การให้อาหารในมื้อต่อต่อต่อไปเนี่ย
อืม
จะไม่ใช่สิบห้ากิโลนะ
อ่า
มันจะลดลงเนี่ย
อ่า
คุณยายมาส่งเชื่อไหม
เชื่อ
อืม
ไอ้ยังไม่ได้ทำจะเชื่อได้ไงอ่ะ
รู้มองดูไป
เชื่อเพราะ
เออ
เรื่อย
อ่
ว่า
เชื่อเลย
าเชื่อเลยเหรอ
เชื่อเพราะอะไร
เชื่อเพราะว่าคุณยายเขาไปเห็นพ่อผสมที่บ้านนะคะ
เนาะ
นี่ไงถ้าหากว่าประหยัดอาหารด้วยเนี่ยคุณยายคิดว่าดีหรือไม่ดีฮะที่มี
อืม
ๆดีสิดีสิ
โควิดฮะดีนี่
อืม
อืมดีติก็ฟัง
ฮะ
ดี
อ่ะ
ดีดิ
<laughs> นี่มันหยัดอาหาร
ดีสิ
เออประหยัดอาหารก็ดีติ
เอาอันนี้เราถามถามเป็นข้อมูลสำคัญแล้วนะ
อ่า อ่า
ครับ
จากที่เอ่อเอ่อคุณยายบุญส่งบอกว่าเลี้ยงมาประมาณหนึ่งปีนะ
อ่า
ก็คือจับจับขายไปหลายรุ่นยัง
ได้หลายรุ่นเลยค่ะ
หลายหลายรุ่นแล้วนะ
อืม อืมอืม
นะ
ได้เลย
ที่ผ่านมานี่นะ เรียกว่าเข้าเนื้อไหมหรือกำไรไหมอยู่ได้ไหม
ก็เสมอทุนมั่งอะไรมั่งบางทีก็ได้กำไรค่ะ
น
อ่า
มันไม่แน่น
ะ
กำไรนิดๆหน่อยๆแต่
อน อ่านิดๆ
อืม
ว่าเสมอทุนเป็นส่วนใหญ่
หน่อย อ่าถ้า
เพราะยังไม่ได้ใช้โกฟีดไง
อ่า
เพราะเราเลี้ยงไม่มากค่ะ
อ่า
อ
ครับ
เลี้ยงแค่นี้เอง
อืม
ืมครับ
แต่ถ้าหากว่าเลี้ยงแล้วมีความสำเร็จนะครับอัตราเหลือรอดเยอะ
อืม
นะได้เงินเหลือเยอะเนี่ยนะคุณยายจะขยายบ่อเลี้ยงอีกไหม
ไม่ใหญ่แล้วไม่มีที่
อ๋อไม่มีที่นะ
<laughs> แค่นี้นะคะ
กำไรเห็นเห็นนะได้เงินเห็นเห็นยายยังไม่เอาเหรอ
อยากได้เหมือนกันแต่ไม่มีที่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้
อ๋อ
<laughs>
ยังไม่เอา
ยังอยาก
เดี๋ยวพอได้กำไรปุ๊บ
จะเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวไป
บอกว่ามีที่ตรงไหนขอเช่าหน่อย
เดี๋ยวไปหาเงิน
ใช่
อ่า
ซื้อที่เลย
อ่
อ่าอ่า
ใช่เนาะ
า จ้ะ
ก็ต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยมีความประทับใจแต่ต้นแล้วเพราะไปเห็นเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
ใช้แล้วได้ผลก็เอามาใช้บ้างก็จากนี้ไปนะคุณยายก็มีที่ปรึกษานะพี่ไพบูลย์นะ
น่
ครับ แล้วก็
คุณพี่สมโพธและคุณครูส้มเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าใช้มาก่อนหลายวัน
อืม
อ่า
แล้วได้รับความสำเร็จคุณยายก็ปฏิบัติตามนั้นให้ตรงนิดหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวถ้าใช้แบบแบบไม่ตรงเนี่ยมันจะได้ผลไม่เต็มที่ไงใช่ไหมท่านดร
ถูกต้องครับ แต่ไม่ต้องห่วงเลยคุณยายตั้งใจเลี้ยงแล้ว
ครับ
อยากให้มันโตเร็วๆ ไม่ใช่คุณยายใส่ทีละห่อนะ
อ๋อ โอ้ยายเอาเงินที่ไหนไปซื้อนะคะ
<laughs> เอาตามสูตรนะจ๊ะ
เร่งเร่งการเจริญเติบโต
อ่ะ พี่ไพบูลย์เนี่ยอาสาตนละ
อืม
บอกว่าในย่านนี้ทุกบ้านที่เลี้ยงจิ้งหรีด
ครับ
ทุกบ้านที่มีอาการเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนี่ยพี่ไพบูลย์บอกว่าขออาสา
อืม ครับ
เป็นตัวกลางตัวแทน
ครับ
ครอบคลุมพื้นที่นี้
กระจายความร่ำรวยให้กับเกษตรกรทั่วทุกพื้นที่
อ่ะเพราะฉะนั้น ต้องให้พี่ไพบูลย์กล่าวเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ชมอยู่ด้านหน้าจอทีวีนะจากที่ได้สัมผัสกันสั้นๆ
ครับ อืม
สามสี่ วันเนี่ยมีความพึงพอใจและอยากจะบอกต่ออย่างไรครับเชิญเลยครับ
ถ้าเกษตรกรที่อยู่ในแถบอำเภอผักไห่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับ อยากจะประสบผลสำเร็จอยากร่ำรวยอยากปลดหนี้ปลดสิน ลองเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดมาใช้โกฟีดสิครับ แล้วท่านจะ ประทับใจในสินค้าว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตช่วยให้เกษตรกรปลดหนี้ปลดสินได้จริงครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ไพบูลย์เป็นอย่างยิ่งนะ
ครับผม
ที่ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี
อืม
บอกกล่าวสิ่งดีๆบอกต่อๆกันไปเพราะว่าเราอยู่ในภาคสื่อสารมวลชนเราก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับ
เรามีการนำเสนอผ่านหน้าจอทีวีแต่ก็ยังกระจายไม่ทั่วถึงเท่ากับคนในพื้นที่เดียวกัน
ใช่ครับ
เพราะนั้นถ้าหากท่านมีโอกาสที่จะไปประชุมนะนัดหมายประชาชนมารวมตัวกันเป็นกลุ่มนะถ้าหากว่าพี่ไพบูลย์สามารถที่อธิบายได้ก็ยินดีแต่ถ้าหากว่าอธิบายยังไม่ชัดเจนเท่ากับเจ้าหน้าที่ทางบริษัทเนี่ยเรายินดีจะลงพื้นที่
อืม ถูกต้องครับ
ขอให้นัดหมายเป็นกลุ่มนะฮะรอเราเราก็จะไปเพื่อทำงานในสิ่งที่บอกกล่าวทั่วๆไปว่าสิ่งดีๆเน้นควรจะเอาไปใช้ทุกครอบครัวถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืม
เอาละยังไม่จบสิ้นแค่นี้นะเดี๋ยวพี่ไพบูลย์จะพาไปที่บ้านของอาจารย์
ครับ
ที่บ้านอบตก่อนครับ แล้วเดี๋ยว
อบตเลยนะโอ้โห
ครับ แล้วเดี๋ยวจะไปบ้านอาจารย์อีกบ้านหนึ่ง
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน
เอาละฮะงั้นเราเดินทางไปเลยนะ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่า งั้นต้องลาคุณยายบุญส่งคุณยายไม่ได้ไปด้วยนะขอขอลาคุณยายบุญส่งแค่นี้ก่อนนะ
อ้าวครับ ขอบคุณมากคร
ขอให้ปัระสบผลสำเร็จนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
บ <laughs>
ค่ะค่ะ